ขอต้อนรับสู่ Professional ที่นี่มืออาชีพ รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ โอกาสในการประกอบอาชีพอย่างมีคุณภาพมาตรฐานสากล เพื่อนำมาพัฒนาศักยภาพของตนเอง สร้างรากฐานที่แข็งแรงและมั่นคง ถ้าเราจะพูดถึงอาชีพช่างเสริมสวยในปัจจุบันนะครับ ถือว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และจะดีแค่ไหนล่ะครับ ถ้าเราสามารถการันตีความสามารถของเราได้ ผมกำลังพูดถึงคุณวุฒิวิชาชีพครับจำเป็นแค่ไหนกับอาชีพแบบนี้ วันนี้แหละครับจะพาไปฟังเจ้าของธุรกิจเสริมสวย และออกแบบทรงผมชื่อดังของเมืองไทย ดรสมศักดิ์ชลาชนครับ จะพูดถึงความสำคัญของคุณวุฒิวิชาชีพ และการพัฒนาสู่อาชีพที่ยั่งยืนครับ
ผมทำงานด้านนี้มา สี่สิบ ปีแล้วนะฮะ แล้วก็เปิดชลาชลแบรนด์เนี่ยมา สามสิบสอง ปีครับ ในอาชีพช่างเสริมสวยเองเนี่ยควรอย่างยิ่งที่จะต้องมีใบ certificate เพื่อจะรองรับแน่นอนเรื่องความปลอดภัยอันดับแรก อันที่สองก็คือเรื่องฝีมือนะฮะ และอันที่สามก็คือเรื่องของจรรยาบรรณนั่นเอง นี่คือ สาม ข้อหลักๆ ที่ช่างเสริมสวยควรจะต้องมีการสอบ certificate นี่ครับ ช่างเสริมสวยที่จะเข้ามาในอาชีพนี้หรือว่าที่ยังอยู่ในอาชีพนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมตระหนักมากที่สุดคือทำอย่างไรเราจะอยู่แบบยั่งยืนให้ได้ การที่จะอยู่แบบเริ่มต้นร้านหรือเริ่มต้นเป็นช่างเสริมสวยในระยะเวลาสั้นเนี่ยไม่ยากครับ แต่การที่เราจะอยู่ให้ยั่งยืนได้เป็นความสำคัญมาก ฉะนั้นอยากจะฝากทุกท่านนะครับ สอบมาตรฐานอาชีพกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพทำให้เรามีใบการันตีว่าเราคือ professional ครับ
ปัจจุบันนะคะในเรื่องของการ disrupt โดยเทคโนโลยีเนี่ยทำให้ทุกๆอาชีพเนี่ยจะต้องมีการแข่งขันมีการปรับตัวให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัย ช่างเสริมสวยก็เช่นเดียวกันจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนายกระดับในเรื่องของสมรรถนะของตัวเอง กรณีที่คุณมาทดสอบกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ มันจะเป็นตัวที่การันตีว่าคุณคือมืออาชีพที่มีมาตรฐานที่เป็นไปตามแนวทางที่เป็นสากลค่ะ ไม่แต่เฉพาะช่างเสริมสวยเท่านั้นนะคะ ทุกอาชีพสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเรามีมาตรฐานที่จะทำการประเมินเพื่อการันตีท่าน เรามีการสร้างความร่วมมือกับทาง เอส เอ็ม อี Bank และธนาคารออมสิน ทั้งนี้เพื่อนำเงินมาใช้ในการพัฒนาต่อยอดธุรกิจ เพราะเราเชื่อมั่นว่าคุณคือมืออาชีพตัวจริงค่ะ
และจะดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ถ้าสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ จะเป็นใบเบิกทาง เป็นใบการันตีความสามารถของเรา และพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน เพื่อให้ทุกคนนั้นสามารถเป็นมืออาชีพได้ และนี่คือ Professional ที่นี่มืออาชีพครับ